หาที่ใส่หนูพุกอีกแล้ว สวยครับ เห็นว่าทางมันเดิน ทางเดินสวยมาก แล้วมันก็จะมา ตรงนี้ ตรงนี้ มามันจะข้ามมาเนี่ย เนี่ย ที่ตรงนี้สวย เนาะ ใส่บ่วงนี่พอดีเลยนี่ทางวิ่งมันเนาะ ทางวิ่งมันก็จะมาตรงนี้ เนี่ย ยังไงก็ไม่พลาดนะผมว่านะ สวยครับ ที่ใส่หนูพุกนี่ ทางมันวิ่งนี่ลงมานี่ ดูดิ มันตะกุยดินรอยเล็บรอยอะไรเลย มีรอยเล็บด้วย นี่รอยเล็บมัน ตัวใหญ่นะนี่หนูโทน คิดว่าหนูโทนแหละนี่มานี่เลย คลองสวยคลองสวย น่าจะเป็นหนูโทนแหละ ออกมามันจะออกมาช่องนี้นะ ออกไปกินข้าวที่ทุ่งนา นะ เดินดูรอบ โอ้มีใครมาใส่แล้วเนี่ย โอ้ มีคนมาใส่แล้วครับ เนี่ย มีใครมาวางไว้แล้วล่ะ ใส่ไม่ถูกล็อกนี่เนี่ยมันผ่านไปแล้ว เนี่ย มันจะออกมาช่องนี้ไปใส่ผิดช่องได้ไง เนี่ยมันต้องมาวางตรงเนี้ยตรงมันข้ามเนี่ย เนี่ยวันนี้สวยมากเลย นี่ที่โอ้โหอย่างสวยเลย หนูโทนแน่เลยครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ที่มันข้ามเนี่ยโอ้โหอย่าง ดูดิ อย่างสวยเลยเนาะ ไม่รู้บ่วงใครครับ โอ้โหดูขี้มันดิ ดูขี้มันดิ โอ้โหรูมันเบ้อเร่อเลย เบ้อเร่อเลย โอ้โหดูก้อนขี้มัน โอ้โหใหญ่เท่ากับปั้นผมเลย โอ้ ดูดิ บิ๊กโทนแน่เลยใช่ไหม น่าจะเป็นบิ๊กโทนแหละ โอ้โหสวยสวยสวยครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งไปดู โอ้ยทางนี้ก็ ลอย เบลอเลย สวยครับ เพียบเลย มันเอาปูอะไรมากินเอาปูเอาปลาดูดิ มีเศษปูเศษปลาด้วย สวยงามครับ คิดว่าตัวใหญ่แหละโอ้โหวางบ่วงตรงนี้พอดีเลย เนาะ โอเคครับผม เสร็จคืนนี้เสร็จแน่ๆ